กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับเรายังคงอยู่กันที่ไร่คุณหนูนะครับอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่และก็พี่ชนทิชานั่นเองครับที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือสตรอเบอรี่ นะครับ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกปลูกสตรอเบอรี่
ก็คือว่าแถวนี้มันยังไม่มีใครปลูกอะค่ะก็เลยอยากจะเป็นคนนำร่อง
อืม
แบบว่า เพราะว่ามันมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาอยู่แต่ว่ามันไม่มีสตรอเบอรี่ มันไม่เป็นที่จูงใจให้ใคร
อืม
พอดีก็เลยอยากจะทำตรงนี้ว่า
อืม
อยากจะทำให้มันมีสตรอเบอรี่เหมือนทางสะเมิงบ้างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะเส้นทางที่เราเดินทางมาฮอดก็มีแยกที่บอกว่าไปสะเมิงนะฮะทางไปสะเมิงผมเคยไปสะเมิงเนี่ยจะปลูกสตรอเบอรี่เยอะมาก
ค่ะ เยอะมากค่ะ
นะฮะแต่แถวฮอดเนี่ย
ยังไม่มีค่ะที่นี่ที่แรกที่เดียว
ไม่มี ที่นี่ ที่แรกแล้วก็ที่ดีที่เดียวด้วยนะที่ไร่คุณหนูแห่งนี้
แล้วก็ อร่อยที่สุดแถวของอำเภอฮอดด้วยค่ะ
โม้หรือเปล่าอร่อยที่สุดของอำเภอฮอดนะเขาบอกว่าที่อร่อยเพราะว่าที่นี่นั้นใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวเป็นอินทรีย์
ไม่ได้โม้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะปลอดสารด้วย
นะครับ อืมเขาบอกว่าสตรอเบอรี่นะมีคนพูดมาว่าใช้เคมีกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ทำไมที่นี่ถึงตัดสินใจใช้แบบอินทรีย์ฮะ
เพราะว่าความคิดของพี่นะเพราะว่าตอนนี้เขาคนส่วนมากเขาจะรักษาสุขภาพเนาะจะนึกถึงว่า
ครับ
ไอนึกถึงจะกินของให้ปลอดภัย
อืม
ก็เลยพยายามเลี่ยงๆที่มันเป็นสารเคมีอะไรเนี่ยค่ะ
อืมที่ไร่คุณหนูแห่งนี้นะครับก็คือเหมือนเป็นเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับนักท่องเที่ยวก็ที่มาเที่ยวชมไร่ต่างๆนะครับ
คือ ค่ะแล้วก็เก็บเอง
อืม
มาเก็บเองในไร่แล้วก็ที่แน่นอนคือเราจะปลอดสาร
ครับ
จริงๆค่ะ
นี่แสดงว่านักท่องเที่ยวมาสมมติว่าอยากจะมาเที่ยวที่ไร่สตรอเบอรี่ที่นี่ สามารถเดินมาเก็บเองได้เลย
ได้ค่ะ
ทานได้
ได้เอาก็หิ้วกระป๋องไปคนละใบแล้วก็จะ
อืม
บอกว่าเก็บใส่กระป๋องแล้วก็มาชั่งกิโล
อืมก็ว่ากันไปก็คือได้บรรยากาศด้วย
<laughs> นะคะ ค่ะได้บรรยากาศได้เก็บเองกินเองเนี่ยค่ะ
ที่สำคัญครับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็จะได้สตรอเบอรี่ที่ปลอดสารพิษนั่นน่ะแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วก็ปลอดภัยค่ะแล้วก็สดอร่อยด้วย
อืม นี่การันตีไหม
การันตีค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับสตรอเบอรี่นั้นยังไม่ออกหรอฮะ
<laughs> อย่างค่ะ
นะครับยังไม่ถึงฤดูกาลของเขา
ต้องประมาณมกรา
มกรา
แต่เริ่มออกจริงๆประมาณพฤศจิกาก็จะเริ่มมีนิดหน่อยละแต่ยังไม่เยอะแต่ถ้าจะให้มาให้ดูสวยๆเห็นลูกห้อยเยอะๆนั่นประมาณมกราปลาย
อืม ครับ อืมนะครับก็ตอนนี้ถือว่าเขาอยู่ในช่วงไหนฮะตอนนี้สตรอเบอรี่
ๆตอนนี้อยู่ในช่วงแบบกำลังพร้อมจะจะออกดอก
พร้อม
จะจะไว้ดอกละ
จะไว้ดอกแล้ว
ค่ะ
คือเป็นช่วงของเขาคือตัวนี้ก็คือพร้อมที่จะไว้ดอก พอไว้ดอกเสร็จแล้วก็ออกผล
ค่ะ ออกผล
อืมนะฮะคือพฤศจิกายนนี่คือจะเริ่มมีผลบ้างแล้ว
จะเริ่มมีผลละค่ะ
จะให้งามจริงๆเต็มนี่เป็นสตรอเบอรี่หมดเลยก็ช่วงมกรา
มกราปลายๆจะเห็นลูกเต็มเลยค่ะอากาศหนาว
แม่ อากาศดีเลย
ช่วงนั้นอากาศดี
นะครับเดี๋ยวมกราขออนุญาตมาเที่ยวใหม่
ได้ค่ะ
นะฮะเราจะได้เห็นสตรอเบอรี่นะครับเนี่ยเต็มนี่เลยแล้วก็มาชิมกันอย่างที่พี่เขาบอกว่าอร่อยอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมกรามาเจอกัน
ใช่ต้องมาพิสูจน์เองเนาะ
ต้องมาพิสูจน์เองอ่า
<laughs> ค่ะ
อย่างการใส่ปุ๋ยการดูแลปุ๋ยอย่างที่นี่เลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียว
ใช่ค่ะ
นะครับการให้ปุ๋ยนี่ให้ยังไงฮะ
การให้ปุ๋ยก็คือตอนแรกก่อนจะปลูกแล้วก็ลองก้นหลุมก่อน แล้วพอโตขึ้นมาอีนี่เราจะโรยตรงกลางตรงแถวน้ำหยดเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วพอปล่อยน้ำมันก็จะซึมเข้าไป
อืมเมื่อก่อนเคยใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่อินทรีย์ไหมฮะ
เมื่อตั้งแต่ปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยก็มาใช้อินทรีย์ตลอดแต่
ตั้งแต่แรกเลย
ค่ะแต่เมื่อก่อนปลูกปลูกอย่างอื่นก็ใช้ปุ๋ยทั่วไป
อืมนะฮะก็เริ่มใช้อินทรีย์มาเลยนะฮะสี่ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ให้ผลผลิตที่เป็นที่น่าพอใจ
น่าพอใจ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเองแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวสัมผัสบรรยากาศนะฮะนอกจาก
ค่ะ
ที่จะมาสัมผัสบรรยากาศดีๆของที่ไร่คุณหนูแห่งนี้แล้วยังได้เก็บสตรอเบอรี่เองด้วย
ค่ะเก็บเองค่ะ
นะฮะแล้วก็ชิมเองรสชาติเยี่ยมแน่นอนจะให้ดีมกราเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ค่ะ
มาอีกรอบหนึ่งเอาละฮะสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
มาอีกรอบหนึ่ง ค่ะ
คุณผู้ชมครับในครั้งต่อไปครับที่ไร่คุณหนูแห่งนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับเขาทำการเกษตรแบบอินทรีย์แต่เขาปลูกอะไรบ้างติดตามในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด